สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ ปู่ทวดหมู่เก้าตัวนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ น่าจะคุณแผนหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยกด พระ ผงสุพรรณนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ อายุเก้าสิบสามปีนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ เหรียญขวัญถุงปีสองห้าศูนย์ห้านะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสามแปดนะคะ ด้านหลังกรมตำรวจแปดสิบปีนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณพญาเต่าเรือนนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญป่าพ่อนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ เหรียญช้างสามเสียนนะคะ สยามรัฐ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโก๊ะปีสองห้าสามสี่นะคะ เป็นรุ่นพิเศษที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์นี้มีคราบรักด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ ด้านหลังนะคะจะเขียนว่ายกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตากนกข้างนะคะ ปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปีสองสี่แปดสองนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นโรยมวลสารนะคะ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งเนื้อผิวสีดำแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ช้างสามเสียนใส่มงกุฎรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาท องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังจะเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ รุ่นชนะโจรปีสองห้าห้าหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญโชคเหนือเมฆพระมหาศิราสิริจันโทด้านหลังเป็นยี่กอฮงนะคะศิรามหาเฮงนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญขันน้ำมนต์วัดระหารไร่ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็น พระผงพุทโธน้อยนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นพระ สมเด็จจิรดานะคะปีสองสี่ศูนย์สี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นหลวงพ่อคงนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะรุ่นปลดหนี้นะคะเป็นพญาเต่าเรือน ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะเป็น อาจารย์ทองนะคะสิทธิสนธิรอดนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่นะคะรุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงเปิดเป็นเหรียญ เปิดโลกนะคะหลวงปู่ดูนะคะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะปีสองห้าสามสองนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญจอบนะคะหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ด้านหลังปีพศหนึ่งเจ็ดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ